ตีห้าที่เฟรดดี้ อะไรไม่รู้กูขี้เกียจอ่าน ฮึบเพื่อความพร้อมแต่งหน้าก่อนแล้วก็เตรียมอาวุธกูพร้อมละ อืม สองแป๊บคิดเหมือนทหารอบเอ้ยหลบ อืมฟังเสียงหน่อยสิ
กูขอรหัส ไวไฟ หน่อย
ไม่ให้ ในตู้นี้มันมีพิรุธ กูจะเปิดดีไหมเนี่ยฮึบนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ แสบตาไว้แล้วมึง
พอแล้วกูแสบตา
ซ้าย กลาง ขวา นายกูซ้ายอีกรอบสิ
ฮึบ หลังว่าง
เอ้ยขวาก็ไม่มีซ้ายก็ไม่มี
เตรียมตูดไว้เถอะมึง
แล้วมันจะอยู่ไหนได้วะเนี่ย
โกนหัวแม่ง
ใคร มึงทำใช่ไหม
เปล่า ไอ้เหี้ยเนี่ยทำ
ใครมาเปิดผับแถวนี้วะ
หึ ใช่จริงๆด้วย สองแป๊บหืม
อืมกำลังมันเลยเอ๊ะใครวะ
เดี๋ยวกูหยุดแป๊บ เฟรดดี้อะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอีกเพลงหนึ่งอืมกำลังมันโอ้เยี่ยม
เฟรดดี้ กูบอกให้หยุดไง
ทำไม
มึงไม่เห็นหรือไงวะ
อะไร
มึงดูดิ เดี๋ยวนะพวกมึงเป็นใครแล้วมาอยู่ห้องกูได้ไงเนี่ยห้องมึงเหรอห้องมึงอยู่ตรงนู้นไม่ได้อยู่ตรงนี้โว้ยมันก็ใกล้เคียงกับห้องกูแล้ววะใกล้เคียงตรงไหนห้องมึงอยู่ตรงนู้น ตรงนี้เป็นโซนปาร์ตี้ เข้าใจไหม
เพราะว่ากูถือกีตาร์อยู่
มันเกี่ยวไหมสัตว์
เสร็จแล้วก็ไปเซ่ไปเด้
เมื่อไรมันจะหกโมงวะเฮ้ย อีกจะสองนาทีนะ
สวัสดี
ฮะใครวะ
ฉันคือจิก้า
ฮะใครวะมึงเป็นใครเนี่ยชิก้าชิก้าเนี่ยมันใครวะโอ้ใช่ไอตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย แต่คงไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่ใช่ ตัวฉันสีเหลือง
บนหาอะไรกันเสียงดังรำคาญโว้ยเสือกเหี้ยอะไรเล่า มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ฮะ ต้นฉบับอยู่ที่ description นะ ขอขอบคุณคลิปจาก
Pimations, yeah!